เกลือลงไปนะ โอ้ในท้องนี่ปลานี่สองสามวันยังไม่เน่าเลย เพิ่งจะมานึ่ง กลิ่นยังไม่มีบางร้านกลิ่นโคตรแรง เราต้องไปซื้อแบบฆ่าสดๆแล้วมันจะอยู่หลายวัน แต่ ให้แม่ค้าทำเองนะพ่อค้าแม่ค้าทำ ตรงนี้จะมีขี้โคลนเยอะ นะ มาเยอะ นะคะ เอาสมุนไพรยัดในท้องนะ ถ่ายข้างเดียวก็ลำบาก เดี๋ยวขอไปยัดใน ในท้องนะคะ นี่นะ ไปนึ่งตอนที่น้ำกำลังเดือดเลยนะคะ ให้มันร้อนเพื่อหนังปลาจะได้ไม่ติด ถาดที่รองไว้นะคะ บีบสองช้อนชา ซอส เทใจประมาณสักครึ่งช้อน พอ นิดนึง เพื่ออรรถรส ใส่มะนาวสองลูกในวันนี้ ใส่น้ำเปล่าหน่อย เพื่อจะได้ปั่นสะดวกสะดวก หน้าตาแบบนี้นะ กำลังดีเลยไม่เผ็ด เพราะที่บ้านกินไม่เผ็ดพริกแค่สิบเม็ดเองเขียวแดง ราดน้ำยำไปบนตัวปลาเลยนะคะ หน้าตาจะประมาณ โรยทั่วๆไปเลย กินพริกแค่สิบเม็ด โอ้ถ้าเผ็ดกว่านั้นก็ไม่ได้แสบท้องสู้ เขาไม่ได้ ประมาณสักสิบนาทีนะเดี๋ยวเราปลา เฮ้ยเดี๋ยวเรามะนาวไปวางปลา เพื่อแต่งตกแต่งให้สวยงาม แต่งแต่งไม่ยากเลย วางให้สวย ทำใหม่ๆทำเล็กกว่านี้ สองสามนาที นะ นะ